โอ้โดนโดนโดน โดนครับ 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 เข้าป่าแล้ว โอ้เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เข้าป่าแล้วครับโอ้ย โอ้ย ชะโดมาแล้วครับ ชะโดมาแล้วพี่น้องชะโดมาแล้วพี่น้อง ชะโดครับผม โอ้โหไม่โดน ปาดไม่โดนเฉยไหม โอ้ข้ามหัวครับผม โอ้โห อะไรวะ <laughs> นัดแรกก็ไม่โดนแล้วครับผม โอ้ตายตาย ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะเซียนปลาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็พา มายิงปลาอีกแล้วครับ ยิงชะโดไปแล้วพี่น้องตรงนี้ครับผม ไม่โดนครับโอ้ เสียดายมากเลย เดี๋ยว ฝากติดตามรับชมด้วยครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอห้วยผึ้งนะครับ นี่ครับสภาพไม้ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ว่าวันนี้จะได้กี่แต้มนะพี่น้องจัดไปครับ ชะโดมาอีกแล้วครับ ชะโดครับผม โดนโดนโดน โดนครับ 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 เข้าป่าแล้ว โอ้เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เข้าป่าแล้วครับโอ้ย โอ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม โดนแล้วเด็ด โดนแล้ว ไม่รู้ มานี่ ไปไกลแท้ คือเบาๆวะ คือเบาวะ หลุดหรือบ่ โอ้หลุดแล้ว หลุดไปแล้ว โอ้ยยังวะ โดนไม่เต็ม อีหยังเนี่ยโอ้ จริงๆโอ้โห หลุดไปแล้วครับผม <laughs> โอ้โดนอะไรนี่ สงสัยโดนหมิ่นครับ โอ้หลุดไปแล้วครับผม <laughs> ยิงดอกแรกไม่โดนยิงดอกที่สองหลุด โอ้จะสวยอะไรขนาดนี้ <laughs> โอ้ตาย เอาใหม่ครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้มือใหม่ครับเผื่อมันมาอีกนะ <laughs> พี่น้อง ชะโดขึ้นครับอู้มองไม่ทันพี่น้องเลย ตัวยังใหญ่เลยอู้ มองไม่ทันครับผม เสียดายเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอมาใหม่ครับผมอู้ ตื่นเต้นเลย <laughs> คลิปนี้ก็เหี้ยวนะ <laughs> โอ้ยิงปลาไป2 ทีไม่ได้สักตัวครับผม เดี๋ยววันหน้าค่อยมาแก้มือใหม่ครับผม ไปครับกลับบ้านครับผมค่ำแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ